ตอนเจ้าประมาณสักแปดโมงเกิ่งสมศรีออกจากบ้านเห็นไหมเวลาเร่งรีบของทุกคนอันนี้ในเมืองหลวงนะคะ จักรยานเยอะมากรถติดถนนคนละเส้นนะจักรยานคือจักรยานรถยนต์คือรถยนต์เห็นไหม มอตั้งหลังสมศรีนะมีเป็นร้อยกัน แต่หันหลังถ่ายถ่ายไม่ได้นะคะเพราะว่ารถมันเยอะ ต้องแข่งเวลา
โรงเรียนสมศรีอยู่นะมันมีรถเมล์ผ่านแต่ว่ามันไม่ง่ายมัน ใจเวลาดูหัวสองข้างทาง แต่มันกะ <laughs> มันไปได้หลายทางนะคะ แต่อันนี้คือถนนเส้นหลัก ไปทางข้างหลังมันก็ได้ อันนี้คือถนนเส้นหลักเห็นไหมแต่มันก็มีพวกโรงงานคอมพานีหรือว่าออฟฟิศทำ อะไรอย่างเงี้ยแหละ มันรถรถเมล์อ่ะกว่าจะผ่านคันหนึ่งอ่ะมันยาก แต่มันก็จะมี ที่เขาลงรถไฟอยู่ฝั่งพุ้นมันมีเห็นอีกฝั่งหนึ่ง มันยากไง ถ้าเราเอาจักรยานมามันจะง่ายกว่า ใช่ไหม เป็นสนามกีฬาใหญ่ ก็จะมีคน มันมีแหละ แต่การที่เราเอาจักรยานมามันง่ายกว่า สมศรีมันชอบการรอคอย การมานั่งรอรถอะไรอย่างเงี้ยนะมันชอบเจ้า ชอบแบบ ฟึดฟัดไปเลย <laughs> อันเนี้ยมันก็จะเป็นพวกอู่ซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยอยู่ทางเนี้ย มันก็เป็นในเมืองนั่นแหละ นู่นในเมืองมันอยู่ทางหน้าเห็นไหม ถนนมันเข้าได้หลายสาย ถ้านั่งรถเมล์มันก็ต้องต่อหลายสาย เห็นไหม โรงเรียนน้ำสีละมันไกล สนามกีฬาใหญ่ไป มีรถเมล์ผ่านอยู่นะแต่ไม่รู้ว่ากี่นาทีมันจะมาส่วนมากเขาก็จะจักรยานกับรถยนต์ ส่วนรถไฟอยู่ตรงไหนไม่รู้ค่ะ นี่ถนน เห็นไหม ส่วนมากเขาก็จะใจรถส่วนตัวกัน มันก็ต้องเดินมาหรือว่านั่งรถเมล์มา นี่ มันไม่ใช่โรงเรียนนะอันนี้มันเป็น นักเรียนของนักเรียน นักเรียนคนตกงานน่ะเออ โรงเรียนคนตกงานน่ะ โรงเรียนเรียนภาษาอีกที่หนึ่งแต่อันนี้มันเป็นโรงเรียน คนตกงานสำหรับ คนตกงานอืม ในเมืองนู่นนะคะบ้านน้ำสีอยู่ทางฝั่งคุณ โอ้ มันสิปั่นจักรยานมาทางตึกสีขาวหมดนะเจ้า นี่แหละบรรยากาศข้างนอก ไม่เป็นออฟฟิศ โรงเรียนภาษาที่เขาแต่งงานแล้วเรียนอ่ะ มันมีอีกที่หนึ่ง แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้มันเป็นโรงเรียน สำหรับคนตกงาน มาก่อนเปิดเลย ไม่มาจากคนเป็นเจ้าอยู่นะ เก้าโมงค่ะมาถึง